สวัสดีครับ พบกับช่อง BreakTheCodeWall ในวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเนื้อหาสอวน.คอมพิวเตอร์ค่าย 2 นะครับ โดยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของภาษาที่ใช้ จากสอวน.คอมพิวเตอร์ค่าย 1 เนี่ยจะใช้ภาษา C เป็นหลักนะครับ โดยค่าย 2 เนี่ยก็จะมาเปลี่ยนมาใช้เป็น C++ นะครับ โดยที่อย่างแรกเลยก็คือจะต้องเรียนเกี่ยวกับการใช้คำสั่งในภาษา C++ ไม่ว่าจะเป็นการรับค่าการแสดงผลหรือว่าอื่นๆครับ เช่น printf ก็จะเปลี่ยนเป็น cout หรือว่า scanf เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นตัว cin ต่อไปก็คือเรื่องที่จะต้องเรียนก็คือเป็นเรื่องของ data structure หรือว่าโครงสร้างข้อมูล ไม่ว่าจะเป็น dynamic array, linked list, stack, queue, hash map, binary tree แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ โดยการเขียนโครงสร้างข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ library ที่มีอยู่แล้วได้ก็คือ Standard Template Library โดยจะมีหลักๆก็คือมี list มี pair vector stack queue priority queue map unordered map set unordered set multi-set หรือว่าอาจจะมีเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับในตัว Standard Template Library ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของเรา โดยตัว Standard Template Library เนี่ยไม่ได้มีแค่โครงสร้างข้อมูล แต่จะมีคำสั่งอีกมากมายที่ให้เราได้เลือกใช้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการ sort การ swap หรือว่าอื่นๆนั่นเองครับ โดยต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ problem solving algorithm หรือว่า อัลกอริทึมที่ใช้ในกระบวนการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละศูนย์อบรมนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการเขียน iterative แล้วก็ recursive ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ DFS แล้วก็ BFS บน array 2 มิติ ก็จะเป็นการ search ข้อมูลหรือว่าจะเป็นการท่องบน array 2 มิติ เพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ greedy algorithm โดย greedy algorithm เนี่ยจะเป็นอัลกอริทึมที่จะเลือกคำตอบที่ดีที่สุดณกรณีใดกรณีหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งจะมีข้อเสียก็คือไม่ครอบคลุมครับ เพราะว่าการเขียน greedy algorithm เนี่ยมีข้อดีตรงที่อาจจะเขียนสั้นแต่ว่าไม่ครอบคลุมในหลาย ๆ กรณี ต่อไปก็คือ divide and conquer จะเป็นเรื่องของการแบ่งปัญหาออกเป็นปัญหาย่อย ๆ ครับ แล้วก็จะเป็นแก้ปัญหาย่อย ๆ แล้วก็นำกลับมารวมกันเพื่อให้ได้คำตอบของปัญหาใหญ่ที่เราต้องการ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ binary search binary search จะเป็นการ search ข้อมูลใน array ที่เรียงแล้ว โดยจะมีข้อดีก็คือจะใช้เวลาอยู่ที่ log n ซึ่งถือว่าเร็วนะครับ แล้วก็ตัว binary search เนี่ยอาจจะพัฒนาขึ้นเป็นการประยุกต์ใช้กับโจทย์ปัญหาต่างๆ ก็คือจะเป็นการ binary search ตัวคำตอบของปัญหา เพื่อให้อัลกอริทึมที่เราใช้แก้ปัญหาเนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยตัว Dynamic Programming นะครับก็จะเป็นการ แก้ปัญหาย่อยๆครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะนำปัญหาที่ทับซ้อนกัน มารวมกันเป็นปัญหาใหญ่ๆ จนได้คำตอบที่เราต้องการครับ โดย Dynamic Programming เนี่ยก็จะมีหลากหลายอัลกอริทึมให้เราได้เลือกใช้ ซึ่งตัวเริ่มแรกที่เราอาจจะได้เรียนก็อาจจะเป็นตัว Coin Change นะครับ หรือว่าการทอนเหรียญ หรือว่าจะเป็น Knapsack ก็คือการหยิบของอะไรทำนองนี้ แล้วก็จะมีอีกอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีอัลกอริทึมเพิ่มเติมที่เราอาจจะได้เรียนในค่าย ซึ่งแตกต่างกันไปตามศูนย์อบรมนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ tree tree เป็นหนึ่งในโครงสร้างข้อมูลครับ ซึ่งเราจะได้เริ่มเรียนจากการเขียน tree การเขียน binary tree จากนั้นก็จะเป็นการเขียน binary search tree ก็จะเป็น tree ที่สามารถ search ข้อมูลได้ หรือเรียกง่ายๆคือเป็น tree ที่มีการจัดเรียงข้อมูลแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ tree traversal หรือว่าการท่องบน tree ซึ่งหลักๆก็จะมี 3 อย่างนะครับ ก็คือ pre-order in order แล้วก็ post order ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ insert การ delete หรือการทำ operation ต่างๆ กับตัว tree ครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการหาความสูงของ tree แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะสามารถนำ tree ไปประยุกต์ใช้กับตัวโจทย์ปัญหาอื่นๆ ได้นั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Graph Theory Graph Theory เนี่ยเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาอยู่ภายในค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเราจะได้เริ่มเรียนจากตัวทฤษฎีกราฟ แล้วก็เป็นทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวทฤษฎีกราฟ ซึ่งในส่วนของการเขียนโปรแกรมเนี่ย อย่างแรกที่จะได้เรียนก็จะเป็นเรื่องของ Graph Representation หรือว่าการนำเสนอกราฟในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปของ Matrix หรือว่ารูปของ List ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Graph Traversal ก็คือจะมีหลักๆก็คือ DFS แล้วก็ BFS ต่อไปก็คือ การ สร้างโครงสร้างข้อมูลอีกตัวหนึ่งก็คือ Disjoint Set Union จะเป็นการเก็บข้อมูลที่อยู่เป็นกลุ่ม ซึ่งถ้าเราใช้ในเรื่องกราฟเนี่ย เราก็จะมักใช้ในการนับ component ของกราฟ หรือว่าการเก็บ parent ของโหนด แล้วก็จะมีเรื่องของ shortest path หรือว่าการหาระยะทางที่สั้นที่สุดระหว่างคู่โหนด โดยตัว shortest path เนี่ย ก็จะมีหลายอัลกอริทึมที่เราต้องเรียนแล้วก็สามารถนำไปเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นตัว Dijkstra algorithm หรือว่าจะเป็น Floyd-Warshall algorithm ซึ่งแต่ละอัลกอริทึมเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ minimum spanning tree หรือว่าต้นไม้แผ่ทั่ว ก็จะเป็น กราฟที่ทุกโหนดเนี่ยเชื่อมต่อกันโดยที่มีน้ำหนักที่น้อยที่สุด ก็จะเช่นเดียวกับ shortest path ก็คือมีหลายอัลกอริทึมให้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็น Kruskal algorithm หรือว่า Prim algorithm แล้วก็อาจจะมีอัลกอริทึมเพิ่มเติมที่สามารถใช้แก้ปัญหาพวกปัญหาเหล่านี้ได้ แล้วก็จะมีอีกตัวนึงก็คือ topological sort หรือว่าเป็นการเรียงลำดับ order ในการท่องบนกราฟนั่นเอง นอกจากนี้ตัว Graph Theory เนี่ยก็จะมีอีกหลาย ๆ เนื้อหา ไม่ว่าจะเป็นตัวการหา cycle หรือว่าจะเป็นกราฟในรูปแบบต่าง ๆ นั่นเอง โดยเพิ่มเติมที่เราอาจจะได้เรียนในค่ายเนี่ยก็จะมีเรื่องของการคำนวณ Big O Notation ก็คือเป็นการคำนวณกรณีที่แย่ที่สุดของโปรแกรมนั้นๆ โดยหลักๆก็จะมี 2 อย่างก็คือตัว time complexity หรือว่าเป็นเวลาที่แย่ที่สุดสำหรับโปรแกรมนั้นๆ แล้วก็ space complexity ก็คือพื้นที่ที่เราใช้ไปในตัวโปรแกรมนั้นๆ แล้วก็จะมีเรื่องของคณิตศาสตร์ที่อาจจะได้เรียนปะปนบ้างเล็กน้อย เป็นเรื่องของหลักการนับเบื้องต้น หรือว่าการเรียงสับเปลี่ยน การจัดหมู่ อันนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับศูนย์อบรมละ โดยแหล่งการศึกษาเนี่ยเราก็สามารถหาความรู้ได้จากหลายแหล่งมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว programming.in.th อันนี้เนี่ยจะเป็นเว็บรวมโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์พื้นฐานของ competitive programming หรือว่าจะเป็นโจทย์การแข่งขันต่างๆ แล้วก็โจทย์ TOI หรือว่าคอมพิวเตอร์โอลิมปิกระดับชาติในปีเก่าๆเนี่ยก็จะมีอยู่ในตัวเว็บไซต์นี้ด้วย หรือว่าเราจะศึกษาจากเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Geek for Geek หรือว่าตัว USACO Guide แล้วก็สามารถศึกษาได้ตามวิดีโอในช่อง YouTube ต่างๆ ครับ รวมถึงช่องของผมด้วยนั่นเอง โดยใครต้องการที่จะแนะนำหรือว่าต้องการที่จะเสริมเพิ่มเติมเนื้อหาเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โดยสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม